สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะผมก็จะมาอธิบายเรื่องแท็กติกนะ มันจะมีอยู่หนึ่งแท็กติกฮะ ถ้าเราใช้ผิดที่นะ เท่ากับเจ๊งนะ ถ้าอยากรู้ว่าแท็กติกนั้นคืออะไรนะ เราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะแท็กติกที่ว่านี้ฮะก็คือแท็กติกนี่ฮะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือแท็กติกยืนต่ำหรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ deep lying นะแท็กติกนี้ฮะมีประโยชน์อะไรนะเราก็มาอธิบายกันเลยดีกว่านะ แท็กติกนี้ฮะถ้าเราใช้ mark นะกองกลางนะ มันก็จะลงต่ำมานะเป็นกองหลังตัวที่ 5 ถ้าเราใช้กับกองหน้าหรือว่าปีกด้านข้าง มันก็จะลงมาเล่นเป็นกองกลางนะ ในเวลาเกมรับ อันนี้คือประโยชน์ของมันแบบคร่าวๆนะ แต่ฮะมันจะมีข้อต้องห้ามอยู่นะ หรือว่าใครอาจจะเคยลองแล้วอาจจะถนัดแล้วแต่นะ แต่สำหรับผมนะสำหรับมือใหม่ ไม่ควร ใช้แท็กติกนี้กับกองกลางตัวรับตัวเดียว อย่างเช่นคนนี้ฮะนั่นคือแฟรงค์เลกาด นี่แฟรงค์เลกาดนะ เรามาดู stat ของแฟรงค์เลกาดนะ นี่ ก็จะเป็นสไตล์สมอแดนกลางนะ ค่าพลังเกมรับเนี่ย นี่ฮะดูค่าพลังเกมรับเนี่ยดูดีเลยทีเดียวนะ ทีนี้ครับบางคนก็อาจจะไปใช้เทคนิค deep lying หรือว่ายืนต่ำใส่แฟรงค์เลกาดตัวนี้ใช่ไหม พอเราใช้ปุ๊บเนี่ยเวลาเล่นเกมรับเนี่ย นี่ฮะแฟรงค์เลกาด มันก็จะลงมาเป็นกองหลังตัวที่ 5 แบบนี้นะ ดูทรงเหมือนจะเหนียวนะ แต่มันจะมีจุดบอดมันอยู่ โอเคฮะเพื่อเห็นภาพนะ เราก็จะมาที่กระดานแท็กติกเลย อันนี้จะเป็นแผน 4-1-4-1 นี่นะ ถ้าเราใช้แท็กติกนะ deep lying หรือว่ายืนต่ำใส่ กลางตัวรับตัวเดียว มันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ปึ๊บปึ๊บเห็นไหม มันก็จะลงมาจังหวะที่มันลงมาเนี่ย มันไม่ได้ลงเฉยๆนะ บางทีมันยืนไม่ตรงตำแหน่งเนี่ย มันก็จะเบียดกับคู่เซนเตอร์นะ ถามว่าคู่เซนเตอร์ฮะ ถ้าดาวโดยปกติทั่วไปเนี่ยคู่เซนเตอร์มันต้องยืนชิดกันใช่ไหม แต่ถ้าเราไปใช้ deep lying เนี่ยคู่เซนเตอร์นะจะยืนไม่เป็นตำแหน่งนะในเฉพาะในเกมนะ ในช่วงเวลาที่แท็กติก deep lying ทำงานนะ แฟรงค์เลกาดนะหรือว่ากลางรับตัวเดียวนะยืนลงมาเป็นกองหลังตัวที่ 5 นะ มันก็จะมีช่องว่างอย่างมากมายนี่ฮะเดี๋ยวผมก็จะจัดให้ดู เบอร์ 8 กับเบอร์ 9 เนี่ยจะเป็น box to box นะนี่สมมุติไว้ก่อน ขอตีเส้นก่อนแป๊บหนึ่งประมาณนี้ มันก็จะมีพื้นที่ว่างตรงนี้ หน้าขอบเขตโทษโล่นๆเลยฮะ เห็นไหมฮะเกิดอะไรขึ้นฮะมีช่องว่างฮะเขาสามารถส่องไกลได้สามารถยกข้ามหัวก็ได้หรือว่าสามารถทำชิ่ง1-2ก็ได้ นี่นะแต่ว่าถ้าเราไม่ใช้แท็กติก deep line เนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีกลางตัวรับนั่นคือสมอเลนกลางเนี่ย คอยยืนสกรีนให้อยู่ทีนี้ฮะมันก็จะมีคำถามอีกนะว่าทำไมไม่เอา box to box มาช่วยเกมรับต้องถามก่อนนะว่า box to box ตัวนั้นนะเล่นในตำแหน่งอะไรในที่นี้ฮะมันเป็นตำแหน่ง CM แน่นอนนะมันต้องเล่นเกมรุกใช่ไหม แต่ว่าพอเวลาเกมรับเนี่ย มันจะลงมาไม่ทันช่วยเกมรับนะมันก็จะไม่เกิดช่องว่างนะเวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีนะโดนทำชิ่ง1-2ยกข้ามหัวไปแล้วนะขอบอกไว้ก่อน เผื่อใครยังไม่เห็นภาพนะผมก็ได้ทำการทดลองมาให้แล้วนะเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคเพื่อจะเห็นภาพชัดๆนะผมก็จะเล่นเกมรับ2ขีดแบบนี้นะ โอเคตอนนี้เราก็ยังเล่นเกมรุกกันอยู่ นี่ฮะบอลอยู่ที่เดวิดเบคแฮมออกข้างมาให้เชียร์กี้แม่ลูกนี้อ่ะฮะมาดูฮะพอถึงเวลาเกมรับเห็นไหมฮะ ดูใน minimap นะมันก็จะลงไปเป็นหลัง 5ให้สังเกตตัวแฟรงค์ไลท์ขาดนะ แล้วก็คู่เซนเตอร์นะ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีพื้นที่ว่างเห็นไหมพื้นที่ว่างตรงนั้นเห็นไหมโล่งๆเลยเหมือนตอนที่ผมขีดไว้ในกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหม มันก็จะเกิดพื้นที่ว่างตรงนี้ โอเคตอนนี้เขาก็กำลังเล่นเกมรุกฮะ ปึ๊บเห็นไหมเห็นการยืนของเซนเตอร์ไหมฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมเรียบร้อยเลยเป็นไงฮะ นี่แหละฮะคือปัญหาของมันฮะ ในจังหวะเมื่อกี้ฮะแฟรงค์และกาดก็ลงตามแท็กติกนะมันก็จะไปเบียดคู่เซนเตอร์ให้ถ่างออกมาพอถ่างออกมาแล้วฮะคู่เซนเตอร์เราก็เรียบร้อยฮะยืนสูง เพราะอะไรฮะเพราะว่าไม่มีตัวเข้าคู่เซนเตอร์ต้องเข้าคราวนี้มันก็จะมีพื้นที่ทำชิ่ง1-2ก็อย่างเมื่อกี้เลยฮะเรียบร้อย ทีนี้ก็ให้สังเกตอีกรอบนึงเห็นไหมฮะ ปึ๊บดูการยืนเห็นไหมฮะแฟรงค์และกาด นี่เซนเตอร์เรามันจะถ่างออกเลยเห็นไหม เห็นไหมฮะ การยืนจะผิดปกติเลย ปึ๊บปึ๊บนี่ดักที่สวย เนี่ยเจอดักแล้วฮะ บอลอยู่ที่อิสโก้ ออกข้างมาปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมพอเวลาเล่นเกมรุกปึ๊บเนี่ย แล้วเรามาเล่นในสไตล์ long ball counter ด้วยอ่ะ ทีนี้ถ้าเราถูกตัดบอลได้แฟรงค์และกาดมันกลับไปตำแหน่งไม่ทันนะ นี่เราจะขึ้นเกมเราต้องขึ้นแม่นๆด้วยนะ บอลอยู่ที่มาร์กาเลเล่ แทงเข้ากลางมาเห็นไหมปึ๊บปึ๊บเห็นไหมคู่เซนเตอร์ฮะ เห็นไหมฮะโทนี่ดำขึ้นมาสูงเลยนะ เห็นไหมพื้นที่ว่างเป็นไร่เลยฮะ ถ้าเราเอาไม่อยู่นี่เรียบร้อยเลยนะ นี่บอลอยู่ที่เดวิดเบคแฮม โอเคได้ฟรีคิก แต่เปิดมาบอลอยู่ที่มินามิโนะ ปึ๊บทำชิ่ง 1-2 นิโคไบเรล่าเชียกีนิโคไบเรล่ายกข้างไม่ได้บอลอยู่ที่เดวิดเบคแฮม ปึ๊บ สับลูกนี้แผ่ยิงติดเซฟอยู่ บอลอยู่ที่มากาเลเล่ ออกข้างมา มากาเลเล่เอริเกอร์คาร์ลอสโพโย เขากำลังขึ้นเกมกันอยู่ นี่แล้วก็ให้สังเกตนะพื้นที่ที่ผมบอกนะเห็นไหมฮะพื้นที่หน้าคู่เซนเตอร์มันจะโล่งเลยเห็นไหม ถ้าเขามีกลางลุกเนี่ยผมเสร็จเลยนะ โดนทำชิ่ง 1-2 ยกข้ามหัวเลยเนี่ยเห็นไหม ดูการยืนของคู่เซนเตอร์ นี่พอแล้วเล่นเกมลุกปุ๊บเห็นไหมเห็นช่องว่างไหมฮะเมื่อกี้ฮะ ตอนเล่นเกมลุกปุ๊บเนี่ยคู่เซนเตอร์ยืนห่างห่างนะมันจะไม่ยืนชิดกันนะ ดูตอนเล่นเกมรับ ตอนนี้ก็โยกบอลมา บอลอยู่ที่เวนิซุสดึงตัดเข้าในหน่อยโอ้ยลูกนี้น่าจะฟรีคิกหน่อย บอลที่รายา ลูริเกอร์มากาเลเล่ ปึ๊บ มากาเลเล่ ตัวเวลาสุนทีโอเคฮะ นี่ก็ครึ่งแรกก็ ถูกนับอยู่นะ1-0โอเคฮะมาดูในครึ่งที่2ในครึ่งที่2นี้ผมก็จะยกเลิกแท็กติก deep lying แฟงไร้กาดนะ มันก็จะกลับมายืนเป็นปกติทีนี้มาดูประสิทธิภาพกันนะ โอเคเห็นไหมมันก็จะมีตัวกองหน้าคู่เซนเตอร์มันก็จะเล่นง่ายหน่อย นี่บอลอยู่ที่นิโคบาเรล่าแทงมาลูกนี้ให้ ทาคุมิมินามิโนะให้วินิซูสเรียบร้อยเห็นไหมฮะเล่นง่ายขึ้นเลย โอเคตีเสมอได้แล้วฮะ1-1นี่โอเคก็ตีเสมอได้นะแต่ว่าเกมนี้ผมไม่สนแพ้ชนะนะผมจะให้ดูแท็กติกตอนนี้ผมก็ ยกเลิกอะไรเรียบร้อย อ่ะมาดูการยืนฮะ ปึ๊บเห็นไหมคู่เซนเตอร์เราจะยืนชิดเลยเห็นไหมแล้วแฟรงค์ไลการ์ดเนี่ยจะเป็นตัวกองเลย นี่ แฟรงค์ไลการ์ดเนี่ยจะเป็นตัวกองก่อนถึงคู่เซนเตอร์นะ เพื่อไม่ให้คู่เซนเตอร์เรา ดันขึ้นสูงมาแย่งบอลนะมันจะเล่นยาก นี่ออกข้างมาทาคุมิมินามิโนะ ปึ๊บออกข้างมาไปไม่ได้ฮะติด ดูเกมรับฮะสังเกตแฟรงค์ไลการ์ดเห็นไหม มันจะไปอยู่ในพื้นที่ว่างตรงนั้นเลย พื้นที่ที่ผมบอกไปแล้วคู่เซนเตอร์มันก็จะยืนชิดนะแล้วก็เล่นง่ายด้วย เห็นไหมง่ายฮะ ดักกินสบายเลย บอลอยู่ที่ อิสโก้สังเกตนะเห็นไหมพื้นที่ว่างตรงนั้น ปึ๊บนี่คู่เซนเตอร์เคลียร์ได้เลย เกมรับแน่นขึ้นฮะ เห็นไหมโล่งอีกแล้วปึ๊บเห็นไหมดักเลยแฟรงค์ไลการ์ดก็เข้าไปในพื้นที่ที่ ตัวเองประจำการอยู่ นี่ ปึ๊บปึ๊บนิโคบาเรล่า แทงข้างมาทาคุมิมินามิโนะ ปึ๊บปึ๊บแหมลูกนี้ แล้วไปเกมโต้กลับนี่เห็นไหมพื้นที่ฮะ พื้นที่แฟรงค์ไลการ์ด อยู่ตรงกลางนี่เห็นไหมมันจะมีตัวกอง แล้วให้สังเกตนะคู่เซนเตอร์จะไม่ดันขึ้นสูงเลยเห็นไหมเพราะอะไรอะเพราะว่ามีแฟรงค์ไลการ์ดเป็นตัวกองไง มันเลยไม่ดันขึ้นสูงนี่ ฟังดูอาจจะงงๆนะแต่ว่าต้องไปลองเล่นเองนะถึงจะรับรู้นะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมฮะ เล่นง่ายเลย ต่อบนปุ๊บปั๊บบอลอยู่ที่เดวิดเบคแฮม ทำชิง 1-2 แฟรงค์ไลการ์ด นิโคไบล่าแม่จ่ายลูกนี้ติดอีกแล้ว ปึ๊บโอเคดักได้สวย บอลอยู่ที่มาโคฟาร์มาเทน ยกมาลูกนี้โอเค บอลเข้ามือปีเตอร์ชไมเคิล เตะทิ้งขึ้นมา บอลที่มาการเลเล่ เห็นไหมดักสวยเลย เล่นง่ายกว่าอีกนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปที่ทาคุมิมินาโนะแหมเบียดไม่เข้าฮะ เตะเปิดยาวมา บอลอยู่ที่อิสโก้ เห็นไหมพื้นที่ตรงนั้นก็จะถูกปิดตายโดยแฟรงค์ไลการ์ด ออกข้างมาทาคุมิมินามิโนะ
There will be 1 minute added time.
ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะเกมนี้ก็น่าจะเสมอกันแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บโอเคตามเก็บ บอลที่อิสโก้โอ้จะโดนเอา พยายามดักไว้ เข้ามือปีเตอร์ชไมเคิล เตะทิ้งขึ้นมาโอเคก็จบเกมไปฮะทีมเราก็เสมอไปได้นะ1-1โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับคลิปนี้นะหวังว่าจะได้ความรู้กันนะถึงไม่มากก็น้อยนะ แต่ถามว่าแทคติกนี้สามารถใช้ได้ไหมสามารถใช้ได้นะแต่ว่าเราต้องใช้ให้มัน ถูกที่ด้วยนะถ้าเราจะใช้เพิ่มกองหลังจริงๆผมแนะนำให้ไปเพิ่ม ในตำแหน่งอื่นดีกว่านะให้เพิ่มในตำแหน่งที่มันไม่รบกวนคู่เซนเตอร์นะเพราะว่าคู่เซนเตอร์เป็นอะไรที่สำคัญมากนะถ้าคู่เซนเตอร์ยืนผิดตำแหน่งเนี่ยเราก็จะโดนเจาะได้ง่ายเลยทีเดียวนะอ่ะก็ลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะเผื่อจะขึ้นดีหนึ่งกับของบ้างก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ